โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ MineNonny นะครับผม และเช่นเคยนะครับเราอยู่ในรายการเล่าไดโนกับ MineNonny และเปียนะครับเป็นรายการเล่าเกี่ยวกับซากสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์จำพวกฟอสซิลหรือไดโนเสาร์ต่างๆนานานะครับผม และวันนี้นะครับเราก็มีต้นตระกูลของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหนอนดึกดำบรรพ์มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน และนั่นก็คือหนอนดึกดำบรรพ์นะครับหนอนเปลือกแข็งตัวแรกของโลกที่มีชื่อว่า Yilingia spiciformis นะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ลองไปติดตามรับชมกันได้เลย และพี่จีนแล้วนะครับพบฟอสซิลที่ใช้เป็นหลักฐานว่าสัตว์สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองเป็นครั้งแรกของโลก ย้อนกลับไปยุคของ อี ดี แอคารันนะครับเมื่อประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านปีที่แล้วปวงสัตว์ทั้งหลายนะครับในโลกล้วนแล้วแต่อาศัยอยู่ในทะเล และส่วนมากนะครับก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองนะครับนั่นก็คือมักจะเกิดแล้วก็งอกติดกับอยู่พื้นที่ของทะเลนะครับ แต่แล้วนะครับก็มีสัตว์บางชนิดที่มีลักษณะคล้ายกิ้งกือหรือคล้ายหนอนนะครับมีเปลือกแข็งที่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ด้วยตัวเอง และ Yilingia เนี่ยนะครับเป็นฟอสซิลที่มีการขุดค้นพบในแม่น้ำแยงซีเคียงนะครับในประเทศจีนก็ถือว่าเป็นหลักฐานฟอสซิลครั้งแรกของโลกนะครับที่ยืนยันว่าสัตว์เริ่มมีวิวัฒนาการการเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง การค้นพบในครั้งนี้นะครับเป็นผลงานของซู่ไฮเสียนนะครับศาสตราจารย์ภาควิชาธรณีศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียเทคนะครับ ที่ได้ขุดค้นพบซากฟอสซิลที่เป็นโคลนใต้ทะเลในยุค อี ดี แอคารันนะครับจำนวน สามสิบห้า ชิ้นที่มีอายุอยู่ในช่วง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านปี และจากหลักฐานพบว่าสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายหนอนหรือกิ้งกือนี้นะครับได้ทิ้งร่องรอยเป็นทางยาวไว้บนแผ่นดินแผ่นโคลนครับอ่อนนุ่มใต้ทะเลก่อนที่มันจะเสียชีวิตในทิศทางที่มีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างชัดเจนหนอนตัวนี้นะครับมีร่างกายที่สมมาตรทั้งสองด้านนะครับรุ่นแรกๆของโลกสัตว์นี้นะครับเกิดมาก่อนไทโลไบต์ที่เรารู้จักกันดีในยุคของแคมเบรียนที่มีร่างกายถึงสามส่วนแยกจากกัน แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับหนอนตัวแรกของโลกที่เป็นหนอนเปลือกแข็งนะครับที่มีอายุมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านปี และถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ MineNonny ด้วยครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดในการรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ปิ๊งปิ๊งสวัสดีครับ